สวัสดีทุกท่านครับร้านณรารังนกนะครับจำหน่ายเครื่องพ่นหมอกเครื่องพ่นไอน้ำครบวงจร นะครับสามารถเข้ามาชมที่ร้านหรือเว็บไซต์ได้ ตามนี้นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดอีกอันหนึ่งนะครับ at sign nok หนึ่งสองสามนะครับ at sign นกหนึ่งสองสามนะครับ วันนี้พามาดูเครื่องพ่นหมอกสำหรับพ่นฆ่าเชื้อภายใน อาคารบ้านเรือนนะครับฟาร์มต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งรถยนต์นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการสาธิตการใช้งาน นะครับตัวนี้เราผสมน้ำยานะครับกับน้ำลงไปในตัวเครื่องตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เปิดเครื่อง นะเครื่องก็จะเปลี่ยนน้ำยากับน้ำข้างในให้กลายเป็นไอหมอกตัวนี้ นะครับ แล้วก็เราก็ไม่ยากครับก็ไปใส่ในรถได้เลยนะครับเดินตรงไปที่รถประตู ปึ๊บ นะเราเปิดทิ้งไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับให้หมอกกระจายทั่วรถแล้วก็ปิดประตูเลย นะครับหมอกก็จะออกไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันสามารถแทรกซึมไปได้ทั่วทั้งรถแล้วก็ไม่เปียกนะครับสำคัญคือไม่เปียก เนี่ยนะพอกระจายไปเต็มรถเสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ โอเคก็ไปคันต่อไปได้เลย น้ำยาทางร้านเราก็มีนะครับหรือถ้าท่านมีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าในส่วนตัวเครื่องนี้เราก็ส่งทั่วประเทศ นะครับอย่างเงี้ยนะครับใช้ได้กับ รถยนต์ทุกประเภท นะครับแล้วยิ่ง CarCare นะครับก็สามารถที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้านะครับเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งนะครับ ฆ่าเชื้อให้ลูกค้าได้ด้วยทั้งไวรัสและก็แบคทีเรียนะครับพอเต็มปุ๊บเราก็ปิด เนี่ยสนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนกนะครับศูนย์ แปด เก้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า นะครับ ไลน์ แอดก็คือ at sign nok หนึ่งสองสาม นะครับมีทั้ง body สแตนเลสแล้วก็ body พลาสติก โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ